จากรูปเติมคำตอบ เส้นตรง โอ พี และรังสี วาย คิว ตัดกันที่จุดใด เราจะมาดูเส้นตรง โอ พี ก่อนนะคะ เส้นสีแดงๆจาก O มาหา P ก็คือเส้นตรง โอ พี แล้วก็มาดูรังสี วาย คิว เส้นสีน้ำเงินนะคะ ดูสิคะว่าเส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงิน เจอกันหรือว่าตัดกันตรงจุดใด ก็คือจุด X ก็จะตอบว่า เส้นตรง โอ พี และรังสี วาย คิว ตัดกันที่จุด X